สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 13 มกราคม 2569 โอเคนะฮะวันนี้เรามาทำแรนดอมเปิดไพ่ ถามไพ่ว่า ของขวัญปีใหม่ ที่คุณพึงจะได้มันคืออะไรนะครับผม ผมตั้งจิตอธิษฐาน กับไพ่แล้วว่า ของขวัญ ปีใหม่ในปี 69 เนี่ยที่ท่านจะพึงได้มันคืออะไรนะ ก็เป็นพลังงานของ ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม แต่ดูจากหน้าไพ่แล้ว น่าจะเป็นเฉพาะบุคคลมากกว่านะครับผม ถ้าใครว่า มั่นใจว่า เป็นนักฝึกปฏิบัติ มาอย่างสม่ำเสมอ น่าจะเป็นพลังงานของท่านผู้นั้นนะครับผม หรือใครก็แล้วแต่ที่ มีบุญสัมพันธ์ กับพลังงานกับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะเป็นดวงของท่านก็ได้นะครับว่า ของขวัญปีใหม่ที่ท่านเพิ่งจะได้คืออะไรนะครับผม ทีนี้มาพอที่ผมเปิดไพ่ไปแล้วเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็มาดูเปิดดูพลังงาน ตัวตนของท่าน ที่เข้ามาชมคลิปเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับผม จากไพ่พลังงานตัวตนนะครับผม ไพ่ขลังออกมา มันเหมือนคล้ายกับเมื่อวานนะวันที่12นี่ผมเปิดวันที่11นะจะไม่ผิดนะ เป็นพลังงาน ชุดเดียวกันเลย ประหลาดมากเลย มหัศจรรย์มากเลยทั้งที่สับไพ่ไม่รู้กี่ครั้งเลยนะ ยังออกมาลักษณะที่ว่า ใบแรกนะแต่เปลี่ยนตรงที่ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่อิสรภาพนะครับผมอิสระภาพ freedom นะ ไพ่ใบแรกนี่เป็นไพ่เก็บออมไพ่สองไพ่ร่วมมือไพ่สามเป็นไพ่ตลบตะแลง นะครับผม สำหรับคนที่ฝึกปฏิบัติตนมาอย่างสม่ำเสมอนะครับผม กลับเข้ามาข้างในนะฮะอยู่กับปัจจุบันขณะ ทำอานาปานสติ นะ อยู่กับลมหายใจเข้าออกนะครับผม นะ นะ เราทำมาแบบสม่ำเสมอเนี่ย สิ่งแรกที่มองเห็นก็คือว่า นะ ไพ่ใต้สำรับมันเป็นไพ่ Magician ก็แสดงว่า มีไพ่ Magician แล้วก็ไพ่ Temperance ก็ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับ อีกชุดหนึ่งนั้นเป็นไพ่ มีทั้ง The Sun แล้วก็ The Empress เห็นไหม ก็แสดงว่า สำหรับหลายๆท่านที่ฝึกปฏิบัติมาตลอดเนี่ย นะเป็นนักปฏิบัติมาได้เหรอฝึกจิตดูกายดูจิตมาตลอดเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่าพลังงานมีพลังงานนะเปลี่ยนนะผมว่านะ แสดงว่าจักระที่6ตาที่3เปิด ครับ เปิดเยอะเลยครับผม นะฮะ แล้วก็ คือพลังงานตัวตนของท่านในช่วงนี้นะ พลังงานเกี่ยวกับ การสั่นสะเทือนอะไรประมาณนี้ครับผมของจิตอะของพลังจิต ของพลังงานอะ คือมองเห็นได้ชัดเลยว่าพลังงานแบบนี้ พลังงานท่านจะไม่ค่อยไป พูดง่ายๆคือไม่ค่อยปล่อยกระแส ปล่อยจิต ปล่อยใจไปกับ อารมณ์ข้างนอกอะครับผมคือไม่เป็นไปตามกระแสของโลกอะนะ ผมมั่นใจว่า ร้อยละ98หรือ 99% ส่วนมากจะอยู่กับตัวเองอยู่กับปัจจุบันขณะนะฮะ อยู่กับลมหายใจเข้าออกอะไรประมาณนี้ครับผม เพราะว่าดูจากไพ่ตลบตะแลงไพ่คำว่าตลบตะแลงนี่หมายถึง การไป คือการปล่อยอารมณ์ไปตามกระแสของโลก ไปเสพข่าวที่มันลบอะไรประมาณนี้ผม หรือถ้าเป็นการพูดจาก็เป็นการพูดจาที่มันค่อนข้างที่มัน จะเกี่ยวกับ มุสาหรือไม่ การติสินนินทา การ ตัดสินคนโน้นคนนี้ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ครับผม คือ ส่วนมากก็จะ เสพข่าว ที่มัน toxic ที่มันลบๆนะครับผม ข่าวประเภทที่ว่า ฆ่าฟันรันแทง ตบตีกัน ข่าวอุบัติเหตุข่าวร้ายๆข่าวที่มัน เป็นด้านลบนะครับผมนะส่วนมาก ตลบตะแลง ไพ่ขลังจะ เปลี่ยนคีย์ในลักษณะนั้น แต่ดูจากพลังงานแล้ว หลายๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ จะไม่ค่อยเสพข่าวที่มันเป็นด้านลบนะครับผม ส่วนมากจะเลือกเสพข่าว ที่มันเป็นในเชิงบวกมากกว่านะครับผม หลายๆท่านอาจจะมีการติดต่อกับ Higher Self ได้ด้วยนะเพราะมีไพ่ของความว่าร่วมมือนะหลายๆท่านนะ Higher Self ก็คือ Higher Self หรือไม่ก็ อะไรนะ จิต เดิมแท้อะไรประมาณนะ อาจจะติดต่อกับ เบื้องสูงอะไรได้แล้วนะนี่เป็นความเชื่อนะครับเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดหรือเกี่ยวกับพลังงานเนี่ยครับผม นะ หลายๆท่านก็ มีอิสระเลยอ่ะ มีอิสระ ในที่นี้มีอิสระในหลายๆด้านเลยนะครับผมส่วนมาก จะหลุดพ้นจาก อะไรนะ ความเศร้าหมองความคิดเยอะคิดมากนะ แต่ก่อนนี้ท่านอาจจะเป็นคนที่มัน อยู่กับความคิดที่มันลบๆนะครับผมก้าวดาบจะเป็นลักษณะนั้น คิดเยอะเลยหลายๆท่านนะ แต่พอมาปัจจุบันนี้หลายๆท่านนะ ความคิดลบๆความคิดที่มันเป็นในเชิงที่ว่า ไม่โอเคนะท่านจะไม่เก็บเอาไว้ในเขาเรียกว่า ในสมองของท่านเลยนะฮะ ท่านจะคิดแต่ในสิ่งที่มัน ในทางที่มันเป็นด้านบวก เชิงบวกอะไรประมาณนั้นผมเพราะมีไพ่ The Sun ขึ้นมา แล้วก็ประกอบกับไพ่ Temperance แสดงว่า จิตของท่านเลื่อนระดับ ขึ้นไปอีกใน step หนึ่งหรือหลายๆท่านอาจจะเข้าไปสู่ที่ ไปเหยียบอยู่ที่มิติที่5ไปแล้วนะครับผม อาจจะก้าวไปถึงสู่เขาเรียกว่า รักไร้เงื่อนไขอะไรประมาณนั้นผมเพราะว่ามีคำว่า The Sun The Empress ขึ้นมาแล้วก็มี The Magician แล้วก็ไพ่ Temperance ขึ้นมาเนี่ยหลายๆท่านอาจจะ ก้าวไปสู่ระดับมิติที่5แล้วเป็นเข้าไปสู่ในลักษณะที่ว่ารัก ไร้เงื่อนไขอะไรประมาณนั้นครับผม นะฮะ เพราะฉะนั้น ดูจากพลังงานแล้ว ของขวัญปีใหม่ที่จักรวาลหรือว่าเบื้องบนท่านจะมอบให้กับท่านเนี่ยเป็นของขวัญชิ้นโบแดงเลยก็คือว่า อันดับแรกนะที่ผมมองเห็นนะ เกี่ยวกับ ตาที่3ครับผม ตาที่3เปิดมากเปิดมากขึ้นเปิดเยอะเลยแหละ ดูจากไพ่เนี่ยฮะ ดูจากไพ่ The Sun Temperance เรามีไพ่ นะ มีไพ่ Strength แล้วมีไพ่คำว่า The Empress ขึ้นมาใช่ไหม หลายๆท่านนะอาจจะก้าวไปสู่หลักเงื่อนไขเข้าไปเหยียบมิติที่5แล้วก็ได้นะครับผม อะไรประมาณนี้ครับนี่คือขวัญชิ้นแรกที่ท่านจะได้ นะฮะคือ อันแรกก็คือ จักระที่6เปิดเยอะเลยนะครับผม หน้าคือเป็นที่น่าภูมิใจเลยนะครับผมเนี่ยจักระที่6นะ ตาที่3เปิดนะ หลายๆท่านอาจจะเกิน100ก็ได้นะครับผม และอีกขวัญชิ้นโบแดงอันที่2ก็คือ หลายๆท่านอาจจะก้าวไปสู่มิติที่5แล้วก็ได้ เข้าไปสู่ที่หลักเงื่อนไขหลักไร้เงื่อนไขอะไรประมาณนั้นครับผม จากมิติที่3ก้าวไปสู่มิติที่5แล้ว อีกสิน ของขวัญชิ้นโบแดง อีก อันหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือ ไพ่ตัวตนนะฮะที่ ของขวัญปีใหม่ที่ท่านจะได้นะไพ่ตัวตนมันเป็นไพ่ สองถ้วยขึ้นมานะครับผมก็แสดงว่าหลายๆท่านหรือ ใครก็แล้วแต่ที่ยังโสดอยู่นะครับผมโสดอยู่ อาจจะเจอคนที่ มีศีลเสมอกันนะครับผม มีศีลเสมอกันและ ถ้าหากว่า เป็นบุรุษ ที่โสดอยู่ท่านอาจจะเจอรักแท้ รักที่ ตามกันมา แต่ ชาติปางก่อนก็ได้ นะเห็นไหม อาจเป็นรักที่ต่างวัยก็ได้เห็นไหม มันมีหกถ้วยขึ้นมา หรือตามกันมาแต่ชาติปางก่อนก็ได้ อะไรประมาณนั้นผม หรือเป็นรักเก่าที่ย้อนคืนมาก็ได้ครับผมเพราะมีสองเหรียญขึ้นมา เป็นรักที่รักเก่าที่ย้อนกลับมา ในตัวตนในเวอร์ชั่นใหม่ อะไรประมาณนั้นครับผม ถ้าหากท่าน เป็นบุรุษอย่างเงี้ยโสดอย่างนี้ก็ท่านจะเจอกับรักที่มันเลอค่านะผมเพราะว่า คู่ของท่านเป็น The Empress The Sun ก็แสดงว่า คู่ของท่านเป็นคนที่พร้อมไปด้วย ทั้งทรัพย์สมบัติรูปสมบัติ นะครับผม อาจเป็นถ้าเป็นสตรีก็ แฟนของท่านนะ คือ อาจจะ ก้าวเข้าไปสู่มิติที่5แล้ว รักไร้เงื่อนไขแล้วอะไรประมาณนั้นครับผมถ้าท่านเป็นบุรุษนะ แล้วท่านจะได้ แฟนหรือว่าคู่ที่มัน พร้อมไปด้วยทรัพย์สมบัติและก็รูปสมบัติใช่ไหม อาจจะเป็นคนที่ อาจจะทำธุรกิจส่วนตัว หรือไม่ก็อาจจะทำในลักษณะของ เป็นที่ปรึกษา ทางด้านธุรกิจก็ได้หรือเป็นที่ปรึกษาทางด้าน จิตวิญญาณก็ว่าได้เพราะว่ามีไพ่ Magician เข้ามา หรือหลายท่านอาจจะเป็น โค้ชเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะครับผม นะฮะเป็นให้คำปรึกษาเกี่ยวกับจิตวิญญาณหรืออาจจะเป็นนักอ่านไพ่ก็ได้หรืออาจจะเป็นวิทยากร เป็นพิธีกรอะไรต่างๆก็ได้ครับเกี่ยวกับจิตวิญญาณเกี่ยวกับสัตว์ลึกลับอะไรประมาณนี้ครับผม หรือหลายๆท่านก็ ประสบความสำเร็จ ถ้าท่านเป็นหญิงนะที่เข้ามาชมคลิปนี้ท่านก็จะได้แฟนที่มัน เขาเรียกว่าเพียบพร้อมไปด้วยสติปัญญานะแล้วก็ มี เขาเรียกว่า อาจจะเป็นคนที่ เป็นที่ปรึกษาหรือเป็น พิธีกรหรือเป็นวิทยากร ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพก็ได้นะผมว่านะ เกี่ยวกับสุขภาพก็ได้เกี่ยวกับ จิตวิญญาณก็ได้นะผมว่านะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับสุขภาพก็เพราะมันมีไพ่ ถ้วยขึ้นมาผม เกี่ยวกับ มีไพ่ถ้วยขึ้นมานะ ก็แสดงว่าถ้าหากเป็นหญิงที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้อย่างโสดนะจะเจอกับ บุรุษที่ ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะครับและเป็นคนที่มีจิตใจดีด้วย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับผม แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนนะ แล้วก็ คือ ประเภทที่ว่าบริวารของคู่ของท่านนะ เขาสามารถที่จะ support take care ดูแลได้ทั้งหมดเลยนะ ทางด้านกายภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินอะไรประมาณเนี้ย เขาสามารถที่ support ได้หมดเลยเพราะเขาเป็น The Empress แล้วก็ เป็น The Sun ด้วยเห็นไหมครับแล้วก็เป็น Magician ด้วย คือพูดง่ายๆคือเขาไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะ คือถ้าเขาทำธุรกิจก็จะไม่ใช่ว่าทำธุรกิจอย่างเดียว เพราะเขามี ความสามารถหลากหลายเห็นไหม Magician นะ เขาว่า Magician เนี่ยมันมีสี่ธาตุด้วยกันใช่ไหมดินน้ำลมไฟคือเขาพร้อมทุกอย่างเลย เขาฉลาดเป็นคนฉลาดเฉลียวมีไหวพริบปฏิภาณนะ ทำอะไรได้หลายๆอย่างพร้อมๆกันนะผมมีความสามารถ พิเศษนะครับผม นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้ครับผมของขวัญปีใหม่ที่ท่านจะได้ก็คือหนึ่งอะ sense ของท่านเปิดมากขึ้น2หลายๆท่านอาจจะเข้าไปสู่มิติที่5แล้วก็ได้3คนโสดนะฮะ จะเจอเนื้อคู่ที่ สุด perfect เลยนะครับผม นะฮะ ไม่ว่าหญิงหรือชายที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคู่ของท่านนะ สุดยอดแน่นอนเลยนะครับผมเพราะเป็น The Empress เป็น The Sun แล้วก็เป็น1ถ้วย1ถ้วย2ถ้วย <laughs> มันไพ่เกี่ยวกับความรักดีๆมาทั้งหมดเลยนะครับผมเห็นไหม มี10ถ้วยด้วยไพ่ขยายมี10ถ้วยด้วยอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้ แล้วก็ มีอะไรอีกอะแล้วมีที่ผมไพ่ขยายได้ขยายมันเป็นไพ่สี่คทานะสี่คทาก็หมายถึงการ แต่งงานนั่นแหละครับผม นี่สี่คทาก็หมายถึงการแต่งงานการมีคู่นะประมาณนั้นครับผม อีกเคสอย่างหนึ่งคือว่าคู่ของท่านจะอยู่ในกลุ่มในทีมที่ท่านไปศึกษาเรียนรู้นั่นแหละนะฮะ ท่านอาจจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับด้านไพ่ยิปซีหรือไป take course อะไรต่างๆที่ท่านสนใจอาจจะอยู่ในกลุ่มในทีมนั่นแหละนะหรือในทีมเกี่ยวกับการไปศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับ จิตวิญญาณก็ได้นะครับผมไพ่เกี่ยวกับจิตวิญญาณเนี่ยนะ คู่ของท่านคนรักของท่านก็อยู่ในกลุ่มในทีมนั่นแหละผม นะครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับผมของขวัญปีใหม่ของท่านจะได้ก็คือ1หลายๆท่านเข้าสู่มิติที่5แล้ว ประการที่2ก็คือ ท่านจะได้คู่ดีคู่เด่นนะครับผม คู่ที่ perfect นะประการที่3ก็คือ sense ของท่านเปิดมากขึ้นเปิดเยอะเลยแหละครับผม นะครับก็จะมีประมาณนี้ครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ อวยพรให้ท่านโชคดีมีชัย คิดเงินก็ให้เงินคิดทองก็ให้ทอง ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับผมสวัสดีครับ